สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำ Dynamic Choice หรือการเปลี่ยนตัวเลือกไปตามหัวข้อที่เราได้มีการกดเข้าไปนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนมาที่ Database ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้เนาะว่าทุกคนต้องทำ Database แบบไหนบ้าง โอเค เมื่อสร้าง Database ได้แล้วอ่ะ ให้ทุกคนมาที่ในส่วนของรายวิชาหรือวิชาเรียน จากนั้นสร้างในส่วนของรายการการบ้านขึ้นมาหนึ่งคอลัมน์ และ type เราจะเลือกเป็น relation ในส่วนนี้เราจะเลือกเป็นชื่อวิชา match กับในส่วนของรายการการบ้าน และเขาเลือกคอลัมน์ชื่อวิชา จากนั้นกด match multiply กด done สร้างอีกหนึ่งคอลัมน์ขึ้นมา เขียนว่าประวัติการส่ง จากนั้นเราจะใช้เป็น type เลือกที่ relation แล้วเลือกที่ชื่อวิชาเหมือนเดิม ในส่วนนี้เราจะเลือกเป็น table ส่งการบ้าน แล้วเลือกที่วิชาเรียน กด match multiply แล้วกด done โอเค ตรงนี้ถือว่าเสร็จสิ้นละ โอเค เมื่อได้ฐานข้อมูลแล้วเนาะ เดี๋ยวมาที่หน้า layout เพิ่ม table ขึ้นมาหนึ่ง table ได้แบบนี้ จากนั้นเลือกที่ action เราจะทำการ show new screen เลือกรูปแบบเป็น slide in เมื่อกดเข้าไปในภาษาไทยก็จะขึ้นรายการแบบนี้ เราจะทำการเพิ่มปุ่มใน title หนึ่ง action นั่นก็คือส่งการบ้าน โอเค เลือกไอคอน จากนั้นเราจะเลือกเป็น action form target เป็นแบบไหนก็ได้ อันนี้เราเลือกเป็น current ไว้ กดส่งการบ้าน มันก็จะขึ้นรายการนี้ขึ้นมาใช่ไหม เราจะทำการ general มัน เปลี่ยนจากชีตนี้ให้กลายเป็นส่งการบ้าน โอเค เมื่อได้รายการแบบนี้แล้วใช่ไหม ในส่วนของวิชาเรียนเราลบออก ไฟล์ของเราลบออก แล้วก็รายการการบ้านเราก็ลบออก ตรงนี้สิ่งที่เราจะต้องทำการเพิ่มเนี่ย เราจะเพิ่มในส่วนของ value from screen เราเลือกเป็นชื่อวิชา มันก็จะมีลิงก์ข้างหลังขึ้นมาว่าวิชาเรียนตรงนี้ จากนั้นส่วนถัดไปเราจะเลือกที่ choice ในส่วนของ choice เนี่ยรายการการบ้านเราเลือกไว้ to เป็นรายการการบ้าน ในส่วนของ source content เนี่ยเราจะเลือกที่ relation รายการการบ้านตรงนี้เลย ที่เราได้มีการ relation ไว้โอเค จากนั้นในส่วนนี้ภาพตัวอย่าง โอเค เราจะตั้งชื่อ label เป็นเลือกรายการการบ้าน request แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสไตล์ให้กลายเป็น radio button สังเกตว่าตรงนี้มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยใช่ไหม ในส่วนของ value เราต้องเปลี่ยนจากวิชาเรียนให้กลายเป็นชื่อการบ้านก่อน นี่ แล้วเดี๋ยวเรากดกากบาทออกไปก่อนเนาะ เราจะให้ทุกคนตรวจสอบดู ถ้าเราคลิกผ่านวิชาเรียนภาษาไทยส่งการบ้าน มันจะขึ้นการบ้านคือคัดลายมือแล้วก็คัดลายมือสอง แต่ว่าถ้าเราคลิกในส่วนของคณิตศาสตร์ มันจะขึ้นรายการการบ้านว่าเขียนสูตรคูณ โอเค ตรงนี้รายการมันจะทำการ dynamic คือมันจะเปลี่ยนไปตามรายการที่เราได้มีการเข้าไป ซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มาก เดี๋ยวเราทำการเพิ่มในส่วนของ image picker เข้าไป โอเค ตรงนี้เราก็จะได้แบบฟอร์มส่งการบ้านที่มี Dynamic Choice ง่ายๆแล้วทุกคน ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา แล้วพบกับเราได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย